สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเช้าพี่น้องนะครับ เช้าวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 นะครับ สาธุองค์พระแก้วมรกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้ เจ้าที่เจ้าทางนะครับพี่น้อง พาไปเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องครับผม ฝนก็ตกอยู่ครับท่านผู้ชม เมื่อคืนนี่ก็ได้ แต่ว่าตกไม่แรงนะครับ ตกทุกวัน บรรยากาศสดใสเนาะพี่น้องครับ นี่ครับ เอฟซีถามบ่าวเฒ่ามาหลายพี่น้อง ฝันย้ำหรือยังเนาะครับเนาะ หมู่บ้านก็เป็นคืนวันพระท่านผู้ชมครับ ก็ได้ถวายน้ำถวายดอกไม้ ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเนาะ ขอพรนำเพิ่น ขอโชคนำเพิ่นเลยพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวจังไปฟังนำกันได้อพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องครับ รถนะครับเนาะ ทางประกันอนุมัติเคลมมาแล้วพี่น้อง กับแต่ว่าโชว์รูมทั้งศูนย์เพิ่นว่ารออะไหล่มาก่อนนะครับเนาะ ครับ เพิ่นสั่งอะไหล่นะครับ สั่งอะไหล่มาอยู่นะครับเนาะ เวลาเข้าไปจอดจังบ่ได้จอดโดนพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวทางศูนย์ทั้งโชว์รูมเพิ่นจะแจ้งมาอีกทีหนึ่ง จะให้เข้าไปจอดเมื่อใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นว่าสั่งอะไหล่ครับ ประกันอนุมัติซ่อมแล้วครับ มื้อวานไปบ้านมาดามพี่น้องนะครับเนาะ ขอบคุณมาดามนะครับ มาดามเนเธอร์แลนด์นะครับเนาะ เพิ่นให้ต้นถุงเงินถุงทองมาครับ ขอบคุณมาดามหลายๆนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ ต้นถุงเงินถุงทองพี่น้องครับ บ้านมาดามเพิ่นก็ร่มรื่นนะครับเนาะ เพิ่นก็เพาะพันธุ์ต้นไม้นะครับ ไม้ประดับเยอะนะครับ ขอบคุณมาดามเด้อนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ต้นถุงเงินถุงทองนะครับเนาะ นี่สังเกตตรงปลายมันจะเป็นคือถุงเงินถุงทองนี่พี่น้อง จะม้วนเข้าเป็นถุงเงินถุงทอง เห็นบ่พี่น้องนะครับ ขอบคุณมาดามนะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าท่านผู้ชมนะครับเนาะ เช้านี้พี่น้องครับก็จะเดินทางนะครับเนาะ ไปวัดปู่ 40 นะครับเนาะ นำรายชื่อเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม ไปเปิดดวงให้อีกรอบนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้จะเดินทางกลับไปหลายที่หลายหม่องพี่น้องนะครับผม ก็จะเอามีเอฟซีเพิ่นฝากของไปถวายวัดนำ ถวายปู่นำนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง ก็จะเป็นชุด เป็นถ้วย เป็นจานพลาสติกนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเด้อ สาธุบุญนำเด้อครับผม นี่ครับผม ครับ ครับ ขอให้ธุรกิจเพิ่นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ให้เพิ่นรวยๆนะครับเนาะ เพิ่นนะครับ ธุรกิจพลาสติกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นฝาก บอกว่าญาติโยม มาวัดหลายเพิ่นว่า ให้ทางวัดเพิ่นได้ไว้ใช้ไว้สอยเนาะพี่น้องเนาะ สาธุบุญนำเพิ่น ให้ธุรกิจเพิ่นเจริญรุ่งเรืองพี่น้องเนาะครับ เอาเข้าไปฟังนำกันพี่น้องนะครับ เอฟซีถามเข้ามาหลายว่าบ่าวเฒ่าฝันย้ำบ่นะครับเนาะ เอายกมือสาธุพี่น้องครับ ขอให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะ สุผู้สุคน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน สาธุนะครับเนาะ เอาไปฟังนำกันพี่น้อง สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเช้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ ครับ แสงส่องบ่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ เปิดม่านด้านหลังนะครับ เช้าวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 นะครับผม เอฟซีถามเข้ามาหลายนะครับ ว่าบ่าวเฒ่าฝันย้ำหรือยังนะครับเนาะ ครับ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 เนาะพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ทำธุรกิจ ทำธุระเนาะพี่น้อง อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ กับเมื่อวานก็ได้ขอพร อธิษฐานขอพรนำเพิ่นอยู่พี่น้องนะครับเนาะ ครับ จังใดก็ว่าให้ฝันดีแน่เด้อนะครับเนาะ ให้ฝันย้ำแน่นะครับเนาะ ก็ฝันอยู่ครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ก็ฝัน ก็จำได้อยู่เมื่อคืนนะครับผม ก็จะเล่าให้ฟังนะครับ บางท่าน บางเอฟซีก็ว่าช่วงนี้บ่าวเฒ่าคือฝันดูแท้นะครับเนาะ ครับ บ่ได้ฝันดูดอกพี่น้อง ส่วนมากบ่าวเฒ่าก็จะตั้งจิตอธิษฐานครับ ถ้าเป็นวันพระวันหยังนี่พี่น้องก็จะขอตั้งจิตขอนะครับเนาะ ขอพรขอโชคนำเพิ่นนะครับเนาะ ครับ ฝันจังซี่พี่น้องนะครับ เมื่อคืนนะครับ ไปกับผู้เฒ่าพี่น้อง นั่งรถบ่าวเฒ่านี่ละไปครับ ไปไกลอยู่พี่น้องนะครับเนาะ ไปไกลนะครับผม นั่งรถไปกับเพิ่น นั่งไปนำกัน ในความฝันนะพี่น้อง นั่งรถไปกับผู้เฒ่านะครับเนาะ พอไปฮอดนะครับเนาะ ครับ พอไปฮอดครับ เพิ่นพาไปขนเอาเป็นเนื้อไหมพี่น้อง ขนเนื้อนะครับเนาะ ขนเนื้อครับ ขนเนื้อ เอาเพิ่นว่าขนใส่ ขนใส่เต็มท้ายรถพี่น้อง ขนเนื้อขึ้นเต็มท้ายรถนะครับเนาะ ขนเนื้อขึ้นเต็มท้ายรถ มีแต่เนื้องามๆ ครับ มีแต่เนื้องามๆ เนื้อสดๆ เนื้อแดงๆ ครับ เป็นเนื้องามๆ เพิ่นว่าครับ ขนเนื้อขึ้นเต็มท้ายรถพี่น้อง พอถ้าขนขึ้นเต็มท้ายรถแล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็ยื่นเงินมาให้บ่าวเฒ่านะครับ 70 บาท เพิ่นว่าเอาไปจ่าย เอาไปจ่ายเขาเจ้า เอาไปให้เขาเจ้าเด้อ เพิ่นว่า นี่เอาไปให้เพิ่นนี่เจ้าของเนื้อนี่ เอาไปจ่ายเพิ่น เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ 70 บาท พี่น้องครับ เงินที่เพิ่นยื่นให้บ่าวเฒ่าพี่น้อง เอาปรับกล้องกันท่านผู้ชม <laughs> เพิ่นยื่นเงินให้ 70 บาท เพิ่นบอกบ่าวเฒ่าเอาไปจ่าย เอาไปจ่ายเจ้าของเนื้อเด้อ ค่าเนื้อเพิ่นนะครับเนาะ ครับ ขนขึ้นเต็มท้ายรถพี่น้อง มีแต่เนื้องามๆ เต็มท้ายรถครับ เพิ่นยื่นให้ 70 บาทนะครับ มีแบงค์ 50 ใบหนึ่ง แบงค์ 20 ใบหนึ่ง บ่าวเฒ่าก็เลยว่า เอ้า มันจะพอของเพิ่นบ่ มันคือน้อยแท้ เพิ่นว่านี่ล่ะ ให้เพิ่นแค่นี้ ส่ำนี่ล่ะ เพิ่นว่า ค่าเนื้อส่ำนี่ 70 บาทนะครับ เพิ่นว่าค่าเนื้อส่ำนี่ 70 บาท มีแบงค์ 50 ใบหนึ่ง แบงค์ 20 ใบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นว่าให้เพิ่นส่ำนี้ เพราะว่าค่าเนื้อส่ำนี้ บ่าวเฒ่าก็ว่าเนื้อตั้งเต็มท้ายรถเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มันจะพอบ่ บ่าวเฒ่าว่า เพิ่นว่าพอ ครับ เพิ่นว่าส่ำนี้ 70 บาทนะครับเนาะ บ่าวเฒ่าก็เหลียวเบิ่งมีสองแบงค์ มีใบ 50 ใบหนึ่ง ใบ 20 ใบหนึ่งนะครับ บ่าวเฒ่าก็ไปยื่นให้เพิ่นนะครับผม ก็พาขนเนื้อกลับมา ขนขึ้นมาไว้ในบ้านเลยพี่น้อง เต็มบ้านนะครับเนาะ มาพอทำมาฮอดถึงเพิ่นก็เอิ้นบ่าวเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ มาครับ เพิ่นว่าซอยจุพี่น้อง กินจุเนื้อนำกัน กิน เพิ่นก็กินพี่น้องในบ้านนี่แหละครับผม นะครับผม กะสะเดิดตื่นนั่นแหละครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ จะย้ำจะตีเป็นตัวใดล่ะพี่น้องนะครับเนาะ 50 ถ้า 50 แบงค์ 50 นะครับเนาะ แบงค์ 50 อยู่ในชุดที่บ่าวเฒ่าลงทีแรกก็มีอยู่แล้วครับ 590 นะครับ บ่าวเฒ่าเน้นอยู่หางเดียวนะครับ 590 90 59 90 50 59 แล้วก็ชุดรอง 902 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็จะมีที่บ่าวเฒ่าจะเขียนให้อีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ 70 นะครับท่านผู้ชม 70 เป็นหยังคือเพิ่ม 70 ท่านผู้ชม เพราะว่าครับเพิ่นยื่นเงินให้บ่าวเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นยื่นเงินให้บ่าวเฒ่า 70 บาท ครับ เพิ่นว่าเอาไปให้ค่าเนื้อ ค่าเนื้อเพิ่นท่านผู้ชมนะครับ หรือพี่น้องตีเป็นตัวใด ผู้เฒ่าเป็นเก้า 970 นี่บ่พี่น้อง <laughs> นะครับเนาะ 970 นะครับท่านผู้ชม ผู้เฒ่า เอา 970 <laughs> เพิ่มให้อีกหางหนึ่งนะพี่น้อง เป็นสี่หาง เอฟซีบางท่านนะครับเนาะ ผู้เพิ่นว่า โอ้ย คือมาฝันดูแท้บ่าวเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ฝันดูดอกพี่น้อง ครับ ก็จะขอพรขอโชคนำเพิ่นวันพระแหน่นะครับ ก็จะตั้งจิตอธิษฐานนะครับท่านผู้ชม เอฟซีก็ถามเข้ามาหลายพี่น้องนะครับเนาะ ครับ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกัน ท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กับฝันย้ำกับฝันเมื่อคืนแหละครับ ฝันตามนั่นนะครับเนาะ กับผู้เฒ่าพาไปขนเนื้อนะครับ เอาเนื้อมาเต็มท้ายรถนะครับเนาะ เพิ่นก็ยื่นเงินให้บ่าวเฒ่า 70 บาทพี่น้อง เพิ่นว่าเอาไปให้จ่ายค่าเนื้อนะครับ บ่าวเฒ่าเลยว่า เอ้า มันจะพอบ่ เนื้อคือตั้งบักหลาย เพิ่นว่า นี่ละ ซ้ำนี่เพิ่นว่านะครับท่านผู้ชม วิ่ง 0 เด้อพี่น้องเด้อ ตั้งแต่ฝันตั้งแต่ที่แรกวิ่ง 0 ตัวเน้นยังเป็นตัวเก่าครับ 590 90 50 95 เน้นแค่ 3 คู่นี้นะครับ เมื่อคืนกับฝันกับตรงกับ 50 เพิ่นยื่นแบงค์ 50 ให้กับแบงค์ 20 พี่น้อง มี 02 อยู่ในชุด 902 อยู่แล้วนะครับ มีเพิ่มคือ 70 นะครับเนาะ เพิ่นว่าซ้ำนี่นะพี่น้อง 70 กับ 970 ท่านผู้ชมนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นยื่นเงินให้บ่าวเฒ่า 70 บาทนะครับเนาะ ไปรถคันบ่าวเฒ่านี่แหละพี่น้อง ไปรถคันบ่าวเฒ่านี่แหละนะครับเนาะ ไป โอ้ ไปไกลในความฝันนะพี่น้อง ไปแล้วไปเป็นเนื้อ มีแต่เนื้องามๆ ขนขึ้นเต็มท้ายรถเนาะครับท่านผู้ชมครับ มาฮอดบ้านแล้วเพิ่นกะเอามาซอยจุ มาลาบกินกับบ่าวเฒ่าอยู่เฮียนนี่ครับ อยู่ในเฮียนนี่แหละ เอามาลาบกิน โอ้ อิ่มเนาะครับเนาะ ครับ กินจนอิ่มเนาะครับ นี่ครับผม มี 590 902 795 อัน 795 นี่ FC เพิ่นตีให้พี่น้อง ฝันเมื่อคืน 970 เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นยื่นเงินให้ 70 บาทนะครับเนาะ มีแบงค์ 50 กับแบงค์ 20 ก็อยู่ในชุดนี้อยู่แล้วพี่น้องนะครับ จะเพิ่มมาคือ 70 นะครับเนาะ ถ้าผู้ใดมักหน่อยๆนะพี่น้อง 90 50 59 28 29 นี่คือเห็นตัวเลขในมือผู้เฒ่าที่ฝันที่แรกได้พี่น้องเด้อ ที่ช้างเข้าในบ้านห้าโตนะครับเนาะ ครับ ตัวใหญ่สามโต ตัวอ้วนๆน้อยๆ กลมๆ สองโตนะครับเนาะ อันนี้ 93 93 คือว่าตีผู้เฒ่า แล้วก็ช้างใหญ่สามโตเนาะครับเนาะ ตัวกันซื่อๆดอกพี่น้องนะครับเนาะ อันนี้ 75 75 ช้างเป็น 7 ช้างห้าตัว ก็ตีเป็น 75 70 นี่ฝันเมื่อคืนพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นยื่นเงินให้ 70 บาทเนาะครับ แคปหน้าจอพี่น้อง ถ้าเน้นๆ หางเดียว 590 ท่านผู้ชม 590 เด้อพี่น้องเด้อ 90 50 59 กลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าวิ่งวิ่ง 0 ครับท่านผู้ชม ครับ ตัวรองคือ 902 นะครับ ผู้เฒ่า 9 นะครับเนาะ เพิ่นช้างเดินอ้อมเป็นวงกลม 0 ช้างน้อยสองตัว ตัวกลมๆ พี่น้องนะครับผม 795 เพิ่นว่าช้างเป็น 7 ผู้เฒ่าอยู่กลางเป็น 9 ช้างห้าตัว 795 อันนี้ FC เพิ่นตีให้ อันนี้ฝันเมื่อคืนผู้เฒ่าเพิ่นเอาเงินให้ 70 บาทค่าเนื้อพี่น้อง ได้เนื้อมาเต็มรถนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม เอาแคปหน้าจอนะพี่น้องเนาะ FC ถามเข้ามาหลาย ฝันย้ำแล้วครับ ฝันคืนวันพระนะครับเนาะ จนสะดุ้งตื่นแล้วพี่น้องกลางดึก เอา นะครับ จะเดินทางนะครับเนาะ ครับ ก็จะเดินทางไปหานำรายชื่อเนาะพี่น้องเนาะ กลับไปเปิดดวงนำปู่ 40 ก็จะเอาถ้วยจานนะครับเนาะ จาก FC เพิ่นฝากมานะครับเนาะ ฝากไปถวายวัดถวายปู่นะครับเนาะ เพราะว่าญาติโยมมาหลาย เพราะเพิ่นได้ใช้ได้สอยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ขอบคุณ FC เด้อ ขอบคุณให้ธุรกิจเพิ่นเจริญรุ่งเรืองเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นรวยแล้วรวยยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อเนาะครับเนาะ ครับ สาธุบุญนำพี่น้อง ครับ เอา ครับ บรรยากาศมื้อนี้แดดอยู่พี่น้อง ฝนตกดีดีพี่น้องบ้านเฮา ฝนตกดีดีนะครับผม ครับ ก็จะได้หาต้นไม้มาใส่ข้างหน้าบ้านพี่น้องนะครับ หาต้นไม้มาใส่ให้มันร่มรื่นให้มันดูเขียวนะครับเนาะ อันนี้ก็ได้มาจากมาดามนะครับเนาะ อันนี้ปู่เพิ่นก็ให้มานะครับท่านผู้ชม อันนี้ปู่เพิ่นให้มาชวนชมนะครับ สาธุ อันนี้มาดาม ไปบ้านมาดามมื้อวานท่านผู้ชม ครับ เพิ่นว่าต้นถุงเงินถุงทองเด้อนะครับเนาะ ครับ เอามาไว้หน้าบ้านเพิ่นว่า ครับ เพิ่นก็จะให้มาหลายต้น แต่ว่าเอานำเพิ่นสองต้น ขอบคุณมาดามนะครับเนาะ ครับ พี่น้อง ถุงเงินถุงทองนี่ครับ อยู่ปลายจะเป็นถุงเงินถุงทอง ครับ บ้านเพิ่นร่มรื่นพี่น้อง เอา พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชมครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่า ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่อง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ให้ได้โชคให้เฮงนะครับเนาะ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ